รอพ่อก่อน
ครับเรายังอยู่กับพี่บังออนพี่สายันนะครับ เรามาดูข้าวโพดอาหารสัตว์กัน
อยู่ไหนน้องลงอยู่ไหน
นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้าง
พ่อมายัง
หนูอยู่ไหน
จะใบสมบูรณ์อยู่
จุดตลาด
มีหนอนบ้างเล็กน้อยพี่
มีครับมี
รออยู่ตลาดนะ
เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ
ของข้าวโพดกับหนอน
นี่ถือว่ายังดีนะ ยังเอาอยู่
รุ่นนี้อายุกี่วันแล้วพี่
45แล้วมั้ง
45เหรอ
45
ไม่กว่า
กว่าไหม
กว่าแล้วเพราะว่า
ออกข้าง
ฝักมันออกมาเยอะแล้ว
45 50นี่
50 วัน 50 กว่า
ประมาณ 50 วัน เห็นว่าแปลงนี้ก็ได้ของดีไปกี่รอบพี่
สองป่ะ
2 รอบเอาตัวไหนไปได้ฉีดตัวไหนไป
ตัวนู้น
ฉีดตัวนี้
นะ
เทอร์แพน
ตัวแพน
ขี่จรวดอย่างเดียวเลยพี่สายันนี้ขี่จรวดอย่างเดียว <laughs>
ตัวแพนอย่างเดียว
แล้วมันเป็นอาการยังไงพี่ฉีดไปแล้วเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมที่เรา
ก็โตดีนะก็โตดีอยู่นะ
สัมผัสได้ พุ่งไหม
พุ่ง
มันเนาะ
กลัวจะโตเกินไป
นั่นไง ถ้าเป็นมันคนก็จะกลัวไม่ลงหัวมันโตเร็วไป
ใช่มันสูงเรากลัวถ้าสูงมากเรากลัว
มันสูง แต่มันก็สูงจริงๆกับพี่
ใช่สูง
มี
มันสูงเกินอายุมัน
มันข้าวโพด
ใช่
รอที่เซเว่นก่อนนะ
มันจะหักไหม ลมแรงหรืออะไรเงี้ย
นั่นแหละเรากลัวตอนลมมานี่นะจะสู้ลมไหวไหม มันสูงเกินไป
มันสูงเห็นไหม FC ฉะนั้น ข้าวโพดก็ ต้องดูนะถ้าสูงขนาดนี้เราก็หยุดฉีดก่อน
ใช่ต้องหยุด
<laughs> ต้องหยุดฉีดก่อน
ใช่ฉีดไปสองรอบ
มันจะโตเร็วเกินไปตอนนี้เราก็เห็นนี่ มันฝักมันออกมาเยอะแล้ว
ค่ะ
นะครับ เขาเรียกว่าไหมเป็นม่วงแล้วนะ
ใช่
ค่ะไหมแดงอะ
ถ้าไหมขาวมันจะประมาณสัก40 กว่าวันเนาะอันนี้แดงแล้วเกินแล้ว
กำลังเริ่มออก
เริ่มออกแล้ว แล้วก็ความเขียวยังอยู่
ยังอยู่
อันนี้เป็นน้ำฝนหรือน้ำหยดพี่
น้ำลาดร่องเขาเรียกน้ำลาด
น้ำลาดล่อง ไล่ล่อง
อ๋อเปิดน้ำใส่ร่อง
ไหลมาตามร่อง
เปิดน้ำใส่ในแปลงเลย
ค่ะ
เปิดน้ำใส่ร่องนะ
ค่ะ เหมือนว่าน้ำมันจะไหลมาในร่องเลย
ถึงว่าใบเขียวจ้ะ ใบสวยเลยนะ
ไม่ต้องน้ำหยดไม่ต้องน้ำพุ่ง
อ๋อ
แล้วน้ำพุ่งอย่างแปลงโน้นอย่างรอบโน้นน้ำพุ่ง
อันนั้นก็อีกแปลงหนึ่งนะครับ FC
ใช่ นั่นน้ำพุ่ง
อันนั้นน้ำพุ่ง อันไหนมีน้ำกระจายไหมพี่น้ำกระจาย
โน่นน้ำกระจายน้ำหยดนั่น
<laughs> แปลงนู้นน้ำกระจายเดี๋ยวไปดูแปลงน้ำกระจาย
ใช่
ก็นี้เดี๋ยวเราจะไปแอบขุดข้าวโพดข้าวโพดต้องขุดนะพี่
จบแล้วใช่ไหม
ใช่มันก็มีหัวเหมือนกัน
<laughs> มันจะมีหัวอยู่ข้างล่างปะโถ อุ้ย <laughs> นี่ พี่สายันบอกว่ามันโตเกินไป
มันสูงเกินไป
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 ค่ะ
แล้วปกติถ้าพี่ไม่ฉีดมันสูงแบบนี้ไหม
ไม่สูง
สูง
ตกลงดีหรือไม่ดีเนี่ย
มันก็ดีแต่เรา
เริ่ม
อย่างข้าวโพดอะถ้าสูง
ต้องใช้ให้
คนขายเริ่มงงแล้วว่า
เกินไป ไม่อย่างข้าวโพดก็ฉีดมันก็ดีให้ความเขียวแต่ถ้าเกิดเรารู้ว่ามันสูงแล้วเราก็ต้องหาตรงที่ว่าหยุดฉีดที่มันทำให้สูงอะเดี๋ยวมันลมมามันจะล้มดิ
โอ้แสดงว่าพี่สายันต้องปรับเหลือฉีดครั้งเดียว เพราะว่าเห็นที่ปกฉีดไป2 ครั้ง
ค่ะ
ฉีดสองครั้งอันนี้ฉีดสองครั้ง
มันโต
เริ่มกลัวแล้วมันโตเร็วเกินไป
สูงเกินไป
<laughs>
ข้าว
ข้าวโพดสูงเกินไปไม่ดี
โพดสูงเกินไปมัน
มันสูงเกินไป
จะ
ใช่เดี๋ยวมันสูงเกินไป
แล้วแปลงนู้นก็ฉีดไหม
ฉีดทุกแปลง
ทุกแปลง
มันสูงเหมือนกันหมดเลยพี่
จ้ะ
เหมือนกันหมดเลย
ท่วมหัวเลย
ใช่
ยิ่งแปลงที่
ที่แปลงนู้น
ทำน้ำหยดไว้นู่นยิ่งสูงมาก
FC กล้องดูใกล้ๆหน่อยมันไม่ใช่ฝักใหญ่นะไอ้ที่มันสูงเนี่ยมันยังเนี่ยนิดเดียว
ใช่
ไม่ใช่ว่ามันจะใกล้เก็บนะ
ยังไม่ใช่
ยัง
เนี่ยมันเพิ่งออกมาแค่นี้เองแต่ต้นมันสูงมาก ก็เลยกลัวแล้วกลัวลมมาแรงๆแล้วก็
ใช่ ถ้าพายุมานี่เราถ้าสูงจัดเราจะเสียหายเลยมันจะล้ม
เราเสียหาย
เดี๋ยวดิ
ทีนี้ข้าวโพดเราไม่เน้นความสูง เน้นความอวบความพอดี
เน้นความอวบ แต่ตอนนี้เราฉีดอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้ละ
แล้วปุ๋ยอะไรต้องให้ต่อไหมของพี่
ไม่ให้แล้วอันนี้พี่ให้หมดแล้วจบแล้ว
นี่ให้ปล่อยรอบสุดท้ายไปเลยเนี่ย
จบ
จบแล้ว
ใช่
จบเลย
ปล่อยไปกับน้ำ
ใช่ปล่อยกันนะ
ปล่อยไปกัน น้ำ อันนี้ชุดนี้หวาน
ชุดนี้หวานแล้วก็ปล่อยน้ำมามันก็ละลายไปเอง
ชุดนี้หวาน ชุดนี้หวานแล้วก็เปิดน้ำใส่
เปิดน้ำใส่
ค่ะ
ครับ
ปุ๋ยรอบสุดท้ายใส่ตัวไหนไปพี่
พี่ใส่15กับยูเรีย15 3ตัว
เสมอ
15สูตรเสมอ
15สูตรเสมอ
กับยูเรีย
ค่ะ
กับยูเรีย
ปกติก็ใส่อย่างนี้อยู่แล้ว
ปกติก็ใส่อย่างแบบนี้
แล้วก็ฝักใหญ่โตมโหฬาร
จ้ะ
น้ำหนักดี
ก็พอได้พอได้พอได้
น้ำหนักดี
เรามีเป้สะพายหลังฉีดไหมพี่
นี่
เดี๋ยวจะให้สูตรฉีดเฉพาะแถวเดียวเนี้ย
เป้ต้องอยู่บ้าน
เดี๋ยวค่อยเอามาฉีด
เข้ามาฉีด
เดี๋ยวจะส่งตัวซูเปอร์ RI9 มาให้ฉีด
อ๋อเดี๋ยวได้ฉีดเดี๋ยวพี่ถ่ายส่งไปให้
เป็นตัวนี้แหละแต่เป็นรุ่นซูเปอร์
นะ
ในตัวนี้จะมี เวลาฉีดแล้วเหมือนมันจะลงหัวลูกใหญ่ อะไรใหญ่ๆเกี่ยวกับเรื่องผล
เกี่ยวกับ
ก็จะใช้ตอนที่มันกำลังสร้างผล
เหรอ
ตอนนั้นต้องรออีกสักพักหนึ่ง
ก็เดี๋ยวให้มันโผล่มาสัก
อีกสักพักหนึ่งอีกสัก
มันเป็นเม็ดอะ
ใช่กำลังเป็นไข่ประกายกำลังเป็นไข่ประกาย
ให้มันเริ่มสร้างเม็ดก่อน แล้วพี่ฉีดรอบเดียวพอ
เข้าใจ
กลัวเดี๋ยว
ทดลองใช่ไหม
กลัวฝักระเบิด
ให้พี่ทดลองดูใช่ไหมเอาแถวเดียว
ทดลอง ก็ฉีดรากนี่แหละฉีดรากเลย
ฉีดลงรากเลย
ฉีดลงรากเลยจี้ไปอย่างเงี้ยโจกโจกโจกล่องเดียวพอ
แล้วก็
อันนี้มันต้นคู่ป่ะ
ล่องคู่
ลองคู่อันนี้เขาพอลองคู่
ล่องคู่เนาะพี่ก็ฉีดแค่เนี้ยเนินเดียวของพี่ไปนะทั้งแถวเลย
ยาวไปไงนะ
ยาว พอครั้งเดียว เดี๋ยวดูผลกัน นะครับกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวส่งมาทดลองเยอะเลย <laughs> แต่อันนี้น่ากลัวที่สุดเพราะว่ามันใบมันเริ่มไหม้แล้วเดี๋ยวอันนี้ต้องรีบฉีดตัวนี้หน่อย
ค่ะ
อันนี้ในรถเรามีเดี๋ยวเอาได้เลย นะครับเพราะว่าตัวนี้ต้องรีบแก้ แต่ข้าวโพดสวยจริง นี่ขนาดเรายืนบนเนินนะ <laughs> มันยังสูงกว่าเราเลย
สูงสูงเนี่ยลมอย่างเงี้ยเราจะข้าวโพดมันจะไม่
น่ากลัว
โอ้
ต้องสูงมาก
เราต้องเอาอะไรนะเต็นท์หลังสังกะสีมากันลมไหม
<laughs> มันทำไม่ได้ดีไงเราก็เลยอย่าให้มันสูงจัด
อันนี้ก็คือข้าวโพดนะครับข้าวมีมันน้ำหยดเหลืออะไรอีกพี่ที่เรายังไม่ได้ไปดูเนี่ย
ก็ข้าวโพดหมดแล้วหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วนะโอ้โห200 ไร่เมื่อยแล้ว FC เอา เดี๋ยวเรามาติดตามแปลงของคุณพี่สายันพี่บางออนอีกนะสักทิ้งช่วงหน่อยเดือน2 เดือนอะไรเงี้ยเอาเดี๋ยวรอดูว่าเวลาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราแนะนำให้ใช้ตามช่วงนั้นช่วงนี้แล้วมันเป็นยังไงบ้าง นะครับอันดับแรกก็คือเดี๋ยวต้องกู้ข้าวกลับมาก่อน
ใช่เหลืองมากเลย
ต้อง
ต้องรีบกู้ข้าวกลับมาก่อนนะครับตอนนี้เหลืองหมดแล้วขอบใบเริ่มไหม้แล้วนะ
กู้
FC
พอออกรวงแล้วเหลืองอย่างนี้ก็สวยเลย
ก็เกี่ยวเลยสิพี่
ใช่ ทีนี้ก็จองรถเกี่ยวที่ท่านเหลืองนี้
จองรถเกี่ยวเลย นะครับแล้วก็ในเรื่องของ
ตอนนี้ยังไม่ได้
ตัวใบด่างต้นเล็กเรายังไม่เจอ แต่ว่าถ้าได้สูตรนี้ไปก็สามารถช่วยให้มันพืชมันแข็งแรงได้ นะ ถ้าเจอระบาดเราค่อยฉีดแบบเข้มข้นหน่อย ทุก7วันทุกอะไรไป นะครับสูตรอย่าลืมตัวนี้ก็ตามใจหรือ15วันครั้ง ตัวนั้นเดือนละครั้งพอ
ตัวนี้ เดือนละครั้ง
ตัวนี้เดือนละครั้งพอ
เพราะเดี๋ยวมันจะขึ้นแบบนี้อีกแล้วใบก็ใหญ่เกินไป
ตัวนี้
คนก็จะกลัวกันอีก
ผสม กับตัวนี้
ผสมเลย นะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็ฉีดเดียวไป นะครับถ้าสมมุติมีเพี้ยไฟแดงมาเราก็ใส่ยาปกติ
ยาเพี้ยไฟ
พาริเดเบนอะไรพวกนี้เราก็ฉีดฆ่าแมลงไป
ฆ่าแมลงฆ่ารา
นะครับปกติแต่พวกนี้คือไม่น่ามีอะไรฉีดแล้วเพราะมันเกินแล้ว
จ้ะ มันเกินแล้วตัวเนี้ย
มันสูงเกินใหญ่เกินหมดแล้วนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเหลือแต่ว่าพอมันขึ้นเม็ด เราก็จะมาฉีดเร่งให้มันอวบๆได้น้ำหนักฝักหน่อย นะครับเดี๋ยวเอาตัวซูเปอร์ไปฉีดลงดินนี้ปั๊บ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 จวดเลย
เปอร์ไง
ตรงนี้กับใบก็ฉีดได้ แต่ว่าเนี่ยเราเห็นว่ามันฉีดเข้ารากมันจะ
แต่อันนี้ถ้าพี่ฉีดอ่ะถ้าพี่ฉีดทางแบงพี่ก็ใช้โดรนเลย
ดูด ใช้โดน
ฉีดยาหนอนก็ต้องใช้โดน
ใช้โดรน
ใช่แต่เราจะลองแค่แถวเดียว
ใช่
เราก็ฉีดจี้ลงตรงดินเนี่ยพี่
ลองเคยแถวเดียว
นะแล้วเราดูว่าไอ้ฝักมันเป็นยังไง
แตกต่างกันยังไง
มันจะแบบโอ้โหโค่นทั้งต้นเลยไหมอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวเราติดตามอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ไปโอเค
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณพี่สายันพี่บังออนมากครับผมขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะดีค่ะ
ับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ